เรามาพบกับคลิปต่อไปนะครับ ครั้งที่แล้วที่ครูพูดในคลิป ครั้งที่แล้วในแบบฝึกหัดที่ 4.2 เนาะ ว่าครั้งที่แล้วมีการบ้านให้ทำ2ข้อเนาะ ในครั้งนี้นะครับขอมาอธิบายในแบบฝึกทักษะที่ 4.3 นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของการบวกลบคูณหารระคนที่ยังมีวงเล็บอยู่เหมือนเดิมลูกถ้ามีวงเล็บก็คือจะให้ทำในวงเล็บก่อนนะครับเดี๋ยวมาเริ่มเลยลูกมา เริ่มต้นนะครับดูข้อแรกนะครับให้หาผลลัพธ์ของ 918,290 ลบกับ 909,896 และคูณด้วย 24 เหมือนเดิมครับถ้ามีวงเล็บนะครับให้เราทำค่าหาค่าในวงเล็บก่อนนะลูกมาเริ่มเลยดูนะครับ แต่แดนครูขีดเลยขออภัย เดี๋ยว นี่วงเล็บแค่นี้นะครับนี่แค่ตรงนี้นะลูก เราจะหาค่าในวงเล็บกันก่อนนะครับมาเลยเริ่มเลย อันนี้ต้องมีกระดาษทดช่วยนิดนึงนะครับ เดี๋ยว เป็น นี่นะครับ9เริ่มต้นนะครับวิธีการทำก็คือให้หนูเอา 918,290 ลบกับ 909,896 นะครับครูขอทดตรงไหนสักที่หนึ่งของหน้านี้นะครับคือที่จริงอันนี้ต้องมีกระดาษทดด้วยนะครับ ครูขอทดก่อนนะแป๊บนึงนะลูก ลืมเปลี่ยนเป็นปากกาแป๊บนะ เราจะหาค่าในวงเล็บก่อนนะครับ หนูหาที่ทดเอาเองนะ ครูขอทดนะครับ ดูวิธีการทำนะครับ0 ลบ 6ลบกันได้ไหมครับ0 ลบ 6 0 ลบ 6ลบกันไม่ได้นะครับยืมตัวหน้าครับลูก9ยืมมาเหลือ8นะครับยืมมาทีละ10ลูก10 ลบ 6ได้เป็น4นะครับ8 ลบ 9ลบกันไม่ได้นะลูกเราก็ไปยืมตัวหน้านะครับยืม2 2ถูกยืมเหลือเป็น1นะครับยืมมาที10นะครับเดิมมี8ยืมมาอีก10ก็จะกลายเป็น18นะครับ18 ลบ 9เหลือเป็น9นะลูกแล้วก็1 ลบ 8ลบกันไม่ได้หนูก็ไปยืมตัวหน้าจาก8เหลือเป็นเลข7ยืมมาที10ครับ มีอยู่1ได้มารับอีก10ก็จะกลายเป็น11 11 ลบ 8เหลือเท่าไหร่ครับ11 ลบ 8 11 ลบ 8เหลือเป็นเลข3นะครับโอเคต่อไป2 ลบ 9ขอโทษครับเลข7ต่อไป7 ลบ 9นะครับ7 ลบ 9ลบกันไม่ได้นะครับไปยืม1ด้านหน้า1เหลือ0นะครับยืมมาทีละ10เดิมมีอยู่7ได้มาอีก10กลายเป็น17 17 ลบ 9เหลือเท่าไหร่ลูก17 ลบ 9 17 ลบ 9ก็จะเหลือเป็น8นะครับและ0 ลบ 0ก็จะได้เป็น0 9 ลบ 9เป็น0นะครับหนูจะได้คำตอบของวงเล็บแรกได้เป็น 8,394 เอาคำตอบไปเขียนเลยครับนี่วงเล็บนี้เรารู้แล้วนี่วงเล็บนี้ถูกไหมวงเล็บนี้เนี่ยนะวงเล็บนะเราได้คำตอบแล้วเป็น 8,394 ไปเขียนเลยลูก 8,394 นะครับและไปคูณกับอะไรครับไปคูณกับ24นะครับ ทำตามขั้นตอนเลยที่จริงมันก็เหมือนเดิมเลยลูกวิธีการทำเหมือนในแบบฝึกหัดที่ผ่านมาทั้ง2อันเลยที่ครูได้อธิบายไปแล้วนะครับหนูก็ไปตั้งทดในกระดาษคิดเลยลูก 8,394 คูณ24มีค่าเท่าใดนะครับ โอเคเนาะครูลบไปแล้วเมื่อกี้นี้ ดูนะครับครูขอตั้งตรงนี้แล้วกัน 8,394 คูณ 24 นะครับ พื้นที่พอไหม วิธีการนะครับครูคูณหลักหน่วยก่อนนะลูก4คูณ4เป็น16ใส่6ทด1นะครับ ต่อไปครับ4 9เท่าลูก9 4 36ใช่ไหมครับทด1เป็น37ใส่7ทด3นะครับ4 3 12ทดอีก3เป็น15ใส่5ทด1 4 8 3 2ทด1เป็น33เรียบร้อยแล้วครับได้ตอนแรกมาเป็น3แถวแรกได้เป็น 33,576 นะครับต่อไปแถวที่2ลูก แถวที่2นะครับมาดูนะครับ ก่อนที่จะคูณหลัก10นะครับให้หนูเติม0ก่อน นะลูก2คูณ4พอเติมแล้วก็เริ่มคูณได้เลยครับ2คูณ4เป็น8นะครับ2 9 18ใส่8ทด1นะครับ ทด1ตรงนี้ แล้วก็2 3 6ทด1เป็น7นะครับ แล้วก็2 8 16นะครับเรียบร้อยแล้วหนูก็นำคำตอบมาบวกกัน นี่นะครับ ดูนะ ที่ไม่พอเขียนนะ ดูนะครับต่อไปครับเอาคำตอบมาบวกกันลูก6บวก0เป็น6นะครับ7บวก8เท่าไหร่ครับ7บวก8เป็นเท่าไหร่7บวก8เป็น15นะครับใส่5ทด1นะครับ5บวก8เป็น13นะครับทด1เป็น14ใส่4ทด1 3บวก7เป็น10ทด1เป็น11ใส่1ทด1 3บวก6เป็น9ทด1เป็น10ใส่0ทด1แล้วก็ได้เป็น1แสดงว่าคูณกันแล้วได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับได้คำตอบเป็นนี่101,456เรียบร้อย นะครับ โอเค เห็นไหมพอได้แล้วนะครับหนูก็ดังนั้นหนูก็ตอบเลยว่าคำตอบของเราเนี่ยก็ได้ค่าเป็นเท่าไหร่ครับ100,000นะครับดังนั้นคำตอบของเราก็ได้ค่าเป็น101,456นั่นเองเรียบร้อย โอเคนะครับ โอเคนะครูขอลบกระดาษทดตรงนี้ออกก่อนนะที่จริงตรงนี้นะให้หนูไปทดเองนะครับ โอเคเนาะตรงตอบอันนี้ก็เขียนเป็นเลขไทยนะครับ101,456นะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคเพียงเท่านี้ก็จะเสร็จ1ข้อแล้วนะครับเรียบร้อย เดี๋ยว เราไปดูข้อถัดไปนะครับอันนี้ต้องไปหากระดาษทดไว้เลยนะครับมันต้องมีกระดาษทดเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ในการคิดไม่เหมือนแบบฝึกหัดที่ผ่านมาเนาะ โอเคนะครับอันนี้ต้องมีกระดาษทดช่วยในการคิดด้วย ข้อต่อไปข้อ2นะครับเหมือนเดิมครับลูกถ้ามีวงเล็บให้เราทำในวงเล็บก่อนนะครับดูข้อ2นะครับหาผลลัพธ์ของ 2,352 หารด้วยเลข42นะครับ หาค่าในวงเล็บก่อนลูกเริ่มต้น นี่พอทำเสร็จแล้วนะครับค่อยไปคูณกับ 3,698 นะลูกอ่ะ เดี๋ยวนี้ลอกเขียนของมาเลยครับอ่ะ ทำวงเล็บก่อนนะครับ เดี๋ยวครูขอใช้กระดาษทดตรงไหนสักที่นึงเนาะ ตรงที่ว่างนี่ครูขอเป็นกระดาษทดเนาะหนู ครูขอเป็นกระดาษทดหนูไปหากระดาษทดของตัวเองนะครับอันนี้ครูขอใช้เป็นกระดาษทดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูลบออกนะครับ ขอใช้กระดาษทดแป๊บหนึ่งนะครับครูก็ตั้งด้วย 2,352 ตั้ง และหารด้วยเลขอะไรครับหารด้วยเลข 42ดูนะครับวิธีการทำนะครับเหมือนเดิมครูขยับหลักเลข2ขยับให้มากกว่าเลข42ครับขยับอีก เพิ่มมาเลข3 23ก็ยังน้อยกว่า42ครูก็ขยับไปอีกเป็นเลข5เพิ่มมาเป็น235ซึ่งได้แล้วหนูก็ไปหาว่า42เนี่ยมันคูณกับอะไรแล้วได้ใกล้เคียงกับ235นะครับ ครูก็เอาเลขอะไรคูณดีนะ ครูใช้เป็นเลขประมาณเลข5แล้วกัน ลองนะครับลองนะ42คูณ5ดูนะครับ แบบนะคูณ5นะลองคูณ5นะลูก5 2เป็น10นะครับใส่0ทด1 5 4 20ทด1เป็น21ได้เป็น210และหนูคิดภาพตามนะถ้าครูเพิ่มอีก40ยังไงก็เกินใช่ไหม210บวกอีก42ก็ได้เป็น252มันเกินแสดงว่าใกล้เคียงสุดได้แค่เลขอะไรครับเลข5นี่ก็ใส่ไปเลยเป็นเลข5นะครับ ได้ค่าเป็น210นะครับลบกับอนุนะ5ลบ0ได้เป็น5 3ลบ1ได้เป็น2 2ลบ2เป็น0หมดไปครูก็ดึงเลขถัดไปลงมานี่ตึ๊บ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 ดึงเป็นเลข2ลงมา42คูณอะไรได้ใกล้เคียง252ครูลองเลข6เพราะว่า42คูณ5ได้210เนาะลองเพิ่มเลขไปอันหนึ่งนะครับเป็น6 6 2 12ใส่2ทด1 6 4 24ทด1เป็น25เรียบร้อยครับได้ค่าเป็น252เฮ้ยพอดีเป๊ะเลยแสดงว่าเราก็ใช้เป็นเลขอะไรครับเลข6นี่ได้ค่าเป็น252พอดีเป๊ะเลยครับลบกันหมดไหมครับหมดเกลี้ยงไหมตัวมันเองลบตัวมันเองหมดเกลี้ยงเลยเหลือเป็นเลขอะไรครับเลข0แสดงว่าคำตอบของเราอยู่ด้านบนก็คือตอบว่าเท่าไหร่ครับผลลัพธ์ที่ได้จากวงเล็บเนี่ยการหารวงเล็บเนี้ย ครูจดไว้เลยได้เป็นเลข50อะไรครับ56นั่นเองนี่ครูจดไว้เลยโอเคนะครับได้เป็นเลข56นะครับครูก็ขอลบวิธีคิดเนาะเพราะว่าต้องใช้เขียนนะครับอันนี้หนูต้องไปหาเศษกระดาษเราเองนะครับ ครูขอลบแป๊บนึงนะลบก่อน โอเครู้แล้วได้คำตอบ56นะครับครูเปาก็จะเขียนคำตอบไว้คือเลข56แต่มันให้เอาคำตอบในวงเล็บนะครับไปคูณกับอะไรครับลูกไปคูณกับเลขก็คือ 3,698 นะครับ โอเคเนาะให้ไปคูณนะลูก56คูณกับ 3,698 เป็นเท่าไหร่นะครับครูขอใช้พื้นที่ ตรงไหนทดดีตรงขอใช้พื้นที่ตรงนี้ทดนะ นี่แป๊บนึงนะลูกครูขอใช้พื้นที่ตรงนี้นิดนึงนะเป็นกระดาษทดครูนะครับ ดูนะเอาตัวมากตั้งนะลูก 3,698 ตั้ง และคูณกับ56เหมือนเดิมนะครับครูจะเริ่มที่หลักหน่วยก่อนนะครับก็คือเลข6นะลูก68เท่าไหร่ครับ6 8 48ใส่8แล้วทด4นะลูก6 9 54ทด4เป็น58ใส่8ทด5 6 6เป็น36 36ทด5เป็น41ใส่1ทด4ลูก6 38ทดอีก4เป็น22เรียบร้อยแล้วครับได้คำตอบของหลักหน่วยแล้วพอเสร็จแล้วก็จะไปดูที่หลัก10นะครับหลัก10เป็นเลข5นะลูกก่อนที่จะคูณหลัก10ทุกครั้งเติมเลข0ก่อนเสมอนี่นะครับพอเติมแล้วเริ่มการคูณได้เลย5 8 40ใส่0ทด4นะครับ5 9 45ทด4เมื่อกี้เป็น49ครับใส่9ทด4 5 6เป็น30 30ทดอีก4เป็น34ใส่4ทด3และ5 35ทดอีก3เป็น18ได้แล้วครับเรียบร้อยครับจับบวกกันลูกเรียบร้อยจับบวกกันเลยครับ8บวก0เป็น8 8บวก0เป็น8 1บวก9เป็น10ใส่0ทด1 2บวก4เป็น6ทด1เป็น7 2บวก8เป็น10ใส่0ทด1 1ทด1เป็น2เรียบร้อยครับได้คำตอบเป็น 207,088 นะครับเรียบร้อยนี่เอามาเขียนเลย 207,088 นะครับบอกแล้วต้องมีกระดาษทดช่วยเรียบร้อยงั้นครูเปาขอลบกระดาษทดออกนะครับลูกนี่ลบออกนะ ดังนั้นหนูลอกมาเลยครับดังนั้นลอกตัวโจทย์มาเลย 2,352 นะครับหาร 42 คูณกับ 3,698 นะครับได้คำตอบอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 27,088 นะครับ เรียบร้อยตรงตอบอันนี้ก็เขียนเป็นเลขไทยเลยลูก 207,000 นะครับ88เรียบร้อยนะครับก็จะได้คำตอบออกมาแล้วเรียบร้อยเนาะโอเค เดี๋ยวอธิบายอีกสัก1ข้อนะครับ และเดี๋ยวมันจะมีทั้งหมด6ข้อนะครับในแบบฝึกหัดที่ 4.3 นะครับอีก3ข้อให้หนูทำเองเนาะเพราะว่าวิธีการทำมันก็คล้ายกันทุกข้อเลยนะครับให้เรามองให้ออกก็คือถ้ามีวงเล็บเหมือนเดิมก็ทำในวงเล็บก่อนเหมือนที่กูทำทีละขั้นตอนทำเสร็จแล้วถึงจะ ไปดำเนินการกับตัวที่อยู่ด้านนอกวงเล็บโอเคเนาะ ต่อไปดูอีกข้อนะครับข้อ3นะลูกข้อ3เหมือนเดิมครับอันนี้มี2วงเล็บนะลูก โอเค นี่นะครับ ให้เราดำเนินการในวงเล็บก่อนนะลูก ซึ่งเดี๋ยวครูก็ลอกโจทย์ก่อน วงเล็บก็มันมี2วงเล็บเราก็ต้องทำ2วงเล็บเลยนะครับทำทีละวงเล็บ เขียนพอไหมเนี่ย ตรงนี้อาจจะเขียนไม่พอ ครูเขียนไม่พอครูขอทดด้านล่างแล้วกัน โอเคนะครับเริ่มต้นนะก็เดี๋ยวขอพื้นที่ในการบวกแป๊บหนึ่งนะลูกเพราะว่าเริ่มต้นวงเล็บแรกนะที่ครูเปาไฮไลท์ด้วยสีเหลืองไว้นะระบายสีด้วยสีเหลืองไว้เนี่ยก็คือให้บวกกันก่อนแล้วไปทำในวงเล็บที่2ก็คือวงเล็บที่ครูเปาระบายสีด้วยสีชมพูไว้ก็คือไปทำวงเล็บที่2มันเป็นการคูณกันและเสร็จแล้วให้นำคำตอบ ของวงเล็บแรกเป็นตัวตั้งและลบด้วยคำตอบของวงเล็บหลังแค่นั้นเองลูกก็จะเสร็จในการดำเนินการของข้อนี้ เริ่มต้นการบวกครับมาครูขอกระดาษทดนะครับครูไม่มีกระดาษทดครูขอใช้ตรงพื้นที่ตรงนี้เนาะลูกของหนูไปหากระดาษทดเอาเองนะ โอเคนะครับ เป็น 355,000นะลูก362นะครับ บวกกับ 700,000 ตั้งให้ตรงหลักกันนะครับ 29,000นะครับ849ทำการบวกเลยครับ2บวก9เป็นเท่าไหร่ครับ2บวก9เป็น11ใส่1ทด1นะลูก6บวก4เป็น10ทด1เป็น11ใส่1ทด1 8 3บวก8เป็นเท่าไหร่ครับ3บวก8เป็น11ทด1เป็น12ใส่2ทด1นะครับ5บวก9เป็นเท่าไหร่ครับ5บวก9เป็น14ทดอีก1เป็น15ใส่5ทด1ครับลูก5บวก2เป็น7ทด1เป็น8ครับและ3บวก7เป็น10ครับเรียบร้อยครับได้คำตอบมาแล้วครับได้เป็น 1,85,211ครับโอเคเดี๋ยวครูขอจดไว้ตรงไหนดีนะครับครูขอจดไว้ก่อนเนาะเพราะครูจะลบกระดาษทดออก นี่ 1,85,211นะครับลูก จดไว้ก่อนนะครับแล้วขอลบพื้นที่ออกเนาะเพราะต้องใช้พื้นที่ในการทำ ครูเปาตั้งไว้ก่อนเลยได้มาแล้ว1ล้านวงเล็บแรกได้มาแล้ว 1,85,211นะครับ ต่อไปครูเปาจะ เดี๋ยวเราจะไปทำกับวงเล็บอีกวงเล็บหนึ่งนะครับวงเล็บแรกได้แล้วเนาะขั้นกลางขั้นด้วยเครื่องหมายแล้วครับลบนี่ครูเขียนลบไว้รอเลย ต่อไปเดี๋ยวไปทำของวงเล็บหลังครับ วงเล็บหลังก็คือของสีชมพูตรงนี้นี่นะครับ เดี๋ยวไปทำของเล็บนี้บ้างนะครับ วงเล็บนี้ก็คือเอา 24,325 ไปคูณ24ครับไปทำในกระดาษทดเหมือนเดิมลูก ครูทดตรงไหนได้ตรงนี้น่าจะได้ไหม ขอทดก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ เพราะครูไม่มีกระดาษทด โอเค อันนี้ทดนะเขียนไว้ก่อนว่าทดกระดาษทดของครู ได้เป็น 20,000 ตั้งเลยนะลูก 24,325 ตั้งนะครับแล้วคูณกับอะไรครับลูก คูณกับ24นะครับ ดูนะครับ4 5 20นะครับใส่0ทด2นะลูก4 2 8ทด2เป็น10นะครับ ใส่0ทด1นะครับ4 3 12ทด1เป็น13ใส่3ทด1 4 4 16ทด1เป็น17ใส่7ทด1นะลูก4คูณ2เป็น8ทด1เป็น9ได้แล้วครับเป็น9อะไรนะ97,300นะครับต่อไปนะครับก่อนที่จะคูณหลัก10ทุกครั้งนะครับครูบอกแล้วว่าให้ใส่ค่าประจำหลัก10ก่อนคือเลข0 1ตัว พอใส่แล้วนะครับหนูก็2ไปคูณ5เลยครับ2 5 10ใส่0ทด1นะครับ2 2 4ทด1เป็น5นะครับลูก2 3 6นะครับ2 4 8และ2คูณ2เป็น4เรียบร้อยครับพอเสร็จแล้วหนูจับบวกกันเลยลูก0บวก0เป็น0นะครับลูก0บวก0เป็น0นะครับ3บวก5เป็น8นะลูก7บวก6เป็น13ใส่3ทด1นะครับ9รวมกัน1ไปเลย9รวมกับตัวทดเลย9รวมกัน1เป็น10 10บวก8เป็น18ใส่8ทด1 4ทด1เป็น5เรียบร้อยครับได้คำตอบแล้วเป็น583,800นะครับครูเปาจดไว้ก่อนโอเคเรียบร้อยนะครับครูเปาลบกระดาษทดออกนะ ในวงเล็บสีชมพูเราได้คำตอบแล้วนะลูก ได้คำตอบมาแล้วก็คือเท่าไหร่ครับได้คำตอบมาเป็น500,000นะครับ83,800นะครับเรียบร้อยแล้วพอได้คำตอบ2ขั้นนี้แล้วนะครับก็ให้หนูดำเนินการขั้นกลางด้วยเครื่องหมายแล้วครับลบกันพอเราได้คำตอบของทั้งสองวงเล็บแล้วก็เอามาลบกันโดยเอา 1,85,211 เป็นตัวตั้งนะลูกเป็นตัวตั้งนะครับและลบด้วย 583,800 เป็นตัวลบนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวครูเปาของพื้นที่ในการทดเหมือนเดิม ต้องใช้พื้นที่ในการทด ตลอดเลย นี่ ลบไปลบมา <laughs> โอเคนะครับทดนะ ครูเอาตั้งก่อน ตั้งให้ตรงหลักกันนะครับลูกเด็กจะพลาดกันบางทีวางหลักผิดก็พลาดกันได้เนาะต้องระวัง ตัวเลขแต่ละหลักเนาะเลขโดดแต่ละหลักต้องตรงกันหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบร้อยตรงร้อยพันตรงพันหมื่นตรงหมื่นต้องตรงกันนะลูก เริ่มลบเลยครับหนูดูนะ1ลบ0ได้เป็น1นะครับ1ลบ0ได้เป็น1ลูก2ลบ8ลบกันไม่ได้ยืม5 5ถูกยืมเหลือ4ยืมมาทีละ10เดิมมีอยู่2ได้มาอีก10กลายเป็น12นะครับ12ลบ8เหลือ4 4ลบ3เหลือ1นะลูก8ลบ8เหลือ0 0ลบ5ไม่ได้ไปยืม1ด้านหน้าเป็น0ยืมมาทีละ10นะครับ10ลบ5เหลือ5เรียบร้อยแล้วครับได้คำตอบก็คือ5แล้วครับ501,411นะครับครูเปาจดไว้ก่อน501,411นะครับโอเคเดี๋ยวครูลบออกนะ ได้คำตอบแล้วลบปึ๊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 บ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้คำตอบอยู่ที่ 501,411 นะครับ พอได้คำตอบแล้วนะครับ ตรงคำว่าดังนั้นนะครับ ครูก็จะเขียน ดังนั้นลอกโจทย์มาเลยลูก เนี่ย บวกกับ 7 พอไหมครูไม่พอเขียนนะ เอาจริงเนี่ย ที่มันเว้นไว้น้อยเกินไป ครูบอกไม่พอเขียนโจทย์ทั้งหมด ครูขอต่อด้านล่างอย่างนี้นะ ครูเขียนไม่พอจริงๆเนี่ย แป๊บนะ เขียนไม่พออ่ะ 24,000 โจทย์ยาวมากอ่ะ โอเค ถ้าหนูเขียนโจทย์ครบแล้วนะครับ หนูก็เติมคำตอบของเราไปเลยก็คือเท่าไหร่ คำตอบของเราก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ 500,000 นะครับ 1,411 นะลูก หนูเติมคำตอบไปด้านล่างเลยลูก ก็คือเป็นตัวเลขไทยเลย 501,000 นะครับ 400 เลยลูก 501,411 นะครับ เรียบร้อย ขอโทษ เป็นเลขไทยลูก ครูเผลอเป็นเลขฮินดูอาราบิกกันซะแล้ว 501,400 นะครับ 11 เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว 1 ข้อ เป็นไง อันนี้คือเป็นโจทย์ระคนเหมือนเดิม แต่อันนี้คือเอามาเขียนให้เราทดในกระดาษทดเนาะ ใช้กระดาษทด โอเค ครูเปาก็อธิบายมาแล้ว 3 ข้อ ส่วนข้อที่เหลือนะครับ มันยังเหลือข้อที่ 4 นี่นะครับ ข้อที่ 5 และข้อที่ 6 นะครับ ครูเปาก็ขอให้หนูไปฝึกทำเป็นการบ้านต่อเนาะ โอเคเนาะ ครูเชื่อว่าทุกคนเก่งสามารถทำได้นะครับ ส่วนในครั้งหน้านะครับ ครูก็จะมาอธิบายแบบฝึกทักษะ ที่ 4.4 นะครับ ก็ครั้งหน้าจะเป็นการบวกลบคูณหารระคนที่ไม่มีวงเล็บนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูต่อในคลิปหน้าเนาะว่าถ้าไม่มีวงเล็บเราจะทำยังไง แต่ครูเคยบอกลำดับขั้นตอนในการทำไปแล้วเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ โอเค เจอกันในครั้งหน้านะครับ บ๊ายบายครับ